ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนที่เราจะทำเอ่อทำการ paint หน้าน้องเราต้องลบ makeup เดิมที่มาจากโรงงานก่อนนะคะ ก็จะเห็นว่ามันไม่ค่อยมันไม่ค่อย work อะค่ะ งานเกาหลีก็อย่างที่รู้กันอยู่นะคะ เห็นไหมเอ่ย เยินเชียว <laughs> ก็ตอนแรกก็ต้องแก้ผ้าน้องก่อน มัดผมให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเนี่ย บางคนก็จะเอา wrap พัน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคนหา wrap ไม่ได้ก็จะมีปัญหาอีก wrap ซื้อที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ไม่ต้องเลยค่ะ ถุงพลาสติกเนี่ยแหละค่ะ คลุมน้องไว้ก่อนนะคะ หรือว่าถุงเซเว่นก็ได้ แต่นี่นางอัปเกรดมาหน่อยเลยเป็นท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็ลบเลยค่ะ เมคอัพของเกาหลีจะบอกว่าลบง่ายนะคะ เห็นไหมใช้ทินเนอร์ค่ะ ลบหน้าน้องออกเลย ทินเนอร์นี่ก็ซื้อตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างได้ บางคนใช้ทินเนอร์ของโมเดล แต่ว่าขอบอกเลยว่ามันไม่ออกนะคะ นี่ค่ะ ก็ต้องลบหน้าน้องให้เกลี้ยง ตอนนี้คิ้วโล้นแล้ว จะเห็นว่าเวลาลบแล้วเนี่ย คิ้วมันจะไม่ มันจะไม่เกลี้ยงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ บางทีจะยังมีติดอยู่ บางคนเขาจะเอาไอ้พวกครีมแต้มสิวอะค่ะ ทาทิ้งไว้ สองสาม วัน ไอ้พวกที่มันเป็นสีแดงๆที่เป็นพื้นของคิ้วเนี่ย ก็จะหายไปทั้งหมดนะคะ แต่เนื่องจากเราไม่ได้ซีเรียสมาก เพราะเราจะวาดแนวคิ้วเราก็ทิ้งไว้ก็ได้ เนี่ยนะคะ วิธีทำที่ถูกต้องนะคะ จริงๆต้องใส่ถุงมือ ใส่หน้ากากกันสารพิษอะไรให้เรียบร้อยนะคะ อย่าเอาที่ทอฟฟี่ทำนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ <laughs> อันนี้ทอฟฟี่เอาสะดวกเข้าว่า เพราะคิดว่าลบแป๊บเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ติต่างว่าเราเอ่อลบน้องจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำความสะอาดโดยการที่ใช้ทิชชู่เปียกนี่แหละค่ะ เช็ดหรือผ้าชุบน้ำอะไรก็ได้ คือเช็ดเขาให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ทิชชู่ค่ะ หรือผ้าชุบ หรือผ้าแห้งนั่นแหละค่ะ แล้วแต่นะคะ เช็ดให้แห้งให้สะอาดเลย จะเห็นได้ว่าเขาจะยังเหลือสีบางส่วนบ้าง อันนี้ที่เอาไว้เพราะว่าอยากได้โครงคิ้วที่มันเท่ากันสองข้างนะคะ ก็เลยจะเก็บเขาไว้แบบนี้ ส่วนสีอย่างเงี้ยเห็นไหมคะว่ามันจะเป็นคราบดำคราบอะไรอย่างเงี้ย นี่คือสีที่มันซึมเข้าไปใน เขาซึมเข้าไปในส่วนที่เป็น ผิวยางแล้วนะคะ มันก็จะไม่ออกหรอก ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไงเราระบายทับอยู่แล้ว วาดทับอยู่แล้วก็เออ ก็โอเค step ต่อมา คือการ wrap ผมน้องนะคะ คืออันนี้ทำให้ดูคร่าวๆแบบง่ายๆนะ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบทำแบบสวยงามนะคะ อันนี้เอาแบบพอเป็นพอเป็น guideline นะ ก็คือ wrap น้องค่ะ คือทอฟฟี่ทอฟฟี่ไม่ทราบว่าคนอื่นเขามีวิธีการอะไรยังไง แต่ทอฟฟี่ทอฟฟี่ทำแค่เนี้ย ไม่ได้อะไรมาก เพราะว่าทอฟฟี่ใช้ถุงพลาสติกคลุมน้องแล้วก็เลยไม่ได้ไม่ได้ wrap อะไรน้องเพิ่มเติมมากนะคะ ก็เนี่ยแหละก็ wrap น้องในส่วนที่เรา ในส่วนของผม เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราฉีดสเปรย์เนี่ย ผมน้องจะกลายเป็นคราบขาวๆ เราก็ไม่อยากเสียเวลามานั่งทำน้องแบบว่าสระผมน้องใหม่ใช่ไหม เราก็ทำแบบนี้แหละค่ะ อันนี้เอาทำแบบเป็นคร่าวๆให้ดูเป็นแบบ อันนี้นะคะ เพราะส่วนใหญ่ทอฟฟี่ ไม่มีปัญหาเรื่อง wrap น้องอยู่แล้ว นี่ก็ wrap เนี้ย wrap คร่าวๆอย่างเงี้ยค่ะ บางคนถ้าไม่ได้ก็เอาหมวกอาบน้ำอ่ะ ง่ายมากเลย หมวกอาบน้ำครอบหัวน้องแล้วก็ติดกิ๊บเอา ก็ได้นะคะ จากนั้นส่วนที่ทำสมมติอาติต่างว่าเรา wrap น้องจนแบบว่า อุ้ยน้อง wrap ดีสวยงามมาก อันนี้เป็นแค่ภาพลวงตานะคะ เราก็เอานี่เลย Mister Super Clear มา แนะนำว่าอย่าทำในวันที่ฟ้ามืดอย่างที่พี่ทำอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะมันเย็นแล้ว แนะนำว่าควรจะทำในวันที่แดดจัดๆนะคะ แล้วก็แบบว่าแดดร้อนๆ เพื่อที่ว่าสเปรย์น้องจะได้แห้งดี ก็แตะดูก่อนนะว่าที่เช็ดๆน้องไปเมื่อกี้ น้องแห้งดีหรือยังอ่าแห้งดีแล้วใช่ไหมคะ ก็พ่น เวลาพ่นสเปรย์เคลียร์เนี่ย อย่าพ่นชิดมาก ก็ต้องพ่นระยะแบบ สักฟุตหนึ่งอะค่ะ ห่างจากหน้าห่างจากหน้าน้องตุ๊กตา ถามว่าพ่นพ่นกี่รอบ บางคนอาจจะพ่นทับสักสองรอบ คืออย่าพ่นหนามาก ถ้าพ่นหนานะคะ จะไม่สามารถเขียนติดได้ มันจะไม่ค่อยติด มันก็จะเหมือนสเปรย์เยอะเกินไปอีกอะพ่นน้อยก็ไม่ติด พ่นมากก็ไม่ติด เอาพอดีพอดีเนาะ ห่างจากสเปรย์เนี่ยห่างจากน้องประมาณฟุตหนึ่งนะคะเขย่าขวด เขย่านะคะ แล้วก็พ่นเลย พ่นให้ทั่วนะคะ อย่าพ่นเยอะมาก เพราะว่าพ่นเยอะมากเนี่ย น้องจะเป็นหน้าจะเป็นขุย เอ่อ อากาศชื้นก็หน้าเป็นขุยทำไม่ได้อีก คือมันทำไม่ได้เลยค่ะ แต่อันนี้ทำให้ดูเป็น guideline เป็นตัวอย่าง ฉะนั้นวันที่แดดร้อนๆเท่านั้นนะคะ